ทั่วโลกทั่วไทยเด้อพี่น้อง สวัสดีชาว YouTube ทุกคน Hello everyone for watching thank you so much welcome to my house ดวงเดือน thank you ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง สวัสดี เอ ไอ สวัสดีพี่ยู love love ขึ้นสองบ้าน จบบ้านนั่นน่ะขึ้นอีกบ้านนี้เป็นบ้านที่สาม ขึ้นอีกสามบ้าน
ช่วงนี้พาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวครับสำหรับ
อ๋อ ขอบคุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ <coughs> ยุงกัดยุงเหี้ยน อ้าวว่าสิเบิ่งอันนั้นไปเบิ่งอันนั้นอีกละเขียนคิ้วก็บ่เท่ากันตาบ่เห็นหุ่งสวัสดีค่ะหนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องค่ะเขียนคิ้วก็บ่เท่ากันเนาะตาบ่เห็นหุ่งบัดยามเบิ่งรูปเจ้าของจั่งค่อยรู้ว่าคิ้วบ่สมประกอบ ข้างหนึ่งขึ้นข้างหนึ่งลง ยุงกัดสวัสดีค่ะพี่น้องขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่ให้การสนับสนุนด้วยดีตลอดมาค่ะ Hello everyone for watching thank you so much ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจ <laughs> ขอตังค์ได้ไหมครับป้านะโอ้ยแต่เว้าแต่เล็บตนสาดเนาะตั้งแต่ป้าก็ทุกข์ยากเพราะป้าเอามาไปขอผู้เขาเจ้ามีเงินหลายๆเนาะป้าเป็นหนี้เจ้านายอยู่คือหนึ่ง จ่มหลายจนน้าติดเคนสิบ่เข้ามาเบิ่งแล้วล่ะ น้าติดเคนว่าโอ้ยข้อยบ่อยากอันนั้นดอกนะได้ยินเด้ว่าเจ้าบ่มีเงินว่านะ มีเงินแต่ก่อนมีเงินอยู่พอได้ใช้ได้สอยอยู่พี่น้องบัดนี้เป็นหนี้เขาหลายจนรายจ่ายกับรายรับบ่เท่ากันแล้วบัดนี้ลูกหลานก็มาขอดู๋จนเงินเดือนบ่ยังมีแต่ยืมกับยืม ยืมจนนายออกปากออกๆเนาะ